สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำไอ้กุญแจเปิดตู้เซฟนะครับ โดยการวัดระยะโดยไม่ต้องรื้อ นะครับ ลองดูว่าจะ ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ นะครับ แล้วผมตัด โอเคใช้ได้นะครับ
อีกลองอีกทีหนึ่งอีกทีนึงทีนึงลองอีกทีนึง
โอเคครับ
ยากไหมครับ
ก็ยากนิดนึงครับ
อันนี้คือเราไม่ได้ใช้ไกด์นะ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่ใช้ไกด์เพราะอะไร เพราะไกด์มันแพง <laughs> ทำไมถึงไม่ใช้ไกด์เพราะอะไร
ก็ อืม
เพราะเราหน้าตาหล่อ จบข่าว อาจารย์สอนไม่ใช้ไกด์นะ
ครับ
เราสามารถเอ่อ ทำขึ้นมาได้โดยใช้การคำนวณเนาะ
ครับผม
ยากไหมล่ะยากไหม
ยากนิดนึงครับ
ยากกว่ากุญแจรถไหม
ยากกว่ากุญแจรถก็มัน คนละแบบ
ยากกว่ากุญแจบ้านไหม
ก็ จะยากกว่านิดนึง
โอเคมีอะไรฝากพี่ๆน้องๆไหม
ก็หากใครสนใจที่จะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับกุญแจหรือเปิดร้านกุญแจมา เรียนกับอาจารย์คมเดชได้นะครับ
เราดูมาหลายที่ใช่ไหมสุดท้ายเลือกอาจารย์คมเดชใช่ไหม
ใช่ครับ ดูมาหลายที่แล้ว
ดีมากขอบคุณมาก
ครับผมสู้